สวัสดีครับวันนี้เรามีข้อมูลนะครับ พร้อมกับแผนภูมิที่เป็นแบบแผนที่นะครับ และเรายังสามารถที่จะเลือกดูเฉพาะภูมิภาคนะครับ หรือเขตที่มีข้อมูลได้ นะครับ หรือจะดูใน องค์รวมนะครับ เป็นรูปแบบประเทศแบบนี้ก็ได้ นะครับ จะดูเฉพาะข้อมูลนะครับ จากภูมิภาคที่เราได้กรอกข้อมูลไว้ก็ได้ วิธีการนะครับใน Microsoft Excel นะครับ ตอนนี้ใช้เป็นเวอร์ชัน365 นะครับ Excel 365 ผมมีตารางข้อมูลยอดขายแต่ละจังหวัดนะครับ ผมทำการลากคลุมข้อมูล นะครับ ไปที่เมนูแทรกหรือ Insert นะครับ จากนั้นเลือกแผนภูมิแนะนำนะครับ เราจะได้ตัวแผนที่ตัวนี้มานะครับ คลิกตกลง จากแผนภูมิแนะนำนี้นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ย ก็จะเห็นนะฮะสีน้ำเงินเนี่ยไปอยู่ เกาะกลุ่มกันบริเวณแถวๆภาคกลางนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เนื่องจากอิงตามข้อมูลที่เรามีถูกไหมฮะอันนี้เป็นในมุมมองประเทศก็ดูที่ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เราลองมาค่อยๆเล่นกันนะครับ ผมคลิกปุ่มบวกตรงนี้นะครับ ผมสามารถเพิ่มป้ายชื่อข้อมูลหรือเลเบลได้ นะครับ ตั้งป้ายชื่อข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ แต่สิ่งที่จะนำเสนอนะครับ ให้ทุกท่านดับเบิลคลิก ที่ตัวแผนที่นะครับ ดับเบิลคลิกที่ตัวแผนที่ประเทศไทย จะมีหน้าจอด้านขวามือปรากฏขึ้นนะครับ ให้ทุกท่านเลือกไปที่ตัวเลือกชุดข้อมูล เปิด drop down ออกมานะครับ ตัวเลือกชุดข้อมูล ในพื้นที่แผนที่เนี่ย จะเปลี่ยนได้นะครับภูมิภาคที่มีข้อมูลเท่านั้น ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เลเบลที่ผมใส่ไปเมื่อกี้หรือป้ายชื่อข้อมูลที่เกิดจากการกดบวกตรงนี้นะฮะก็จะขึ้นมาละ นะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ เอาตัวเลขอย่างเดียวหรือเปล่าหรือนะครับ จะเอาชื่อด้วย นะครับ ว่าชุดข้อมูล1เป็นอย่างไร หรือเอาชื่อประเภทนะครับ ก็จะเป็นชื่อจังหวัดขึ้นมาว่าปทุมธานีเท่าไหร่ กรุงเทพเท่าไหร่ นะครับ นี้เลยนะครับ สี่ชุดก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ไล่ระดับ3สีก็ได้นะครับ หรือไม่พอใจสีขาวส้มน้ำเงินนี้ก็สามารถที่จะเลือกเทสีเปลี่ยนได้นะครับ อย่าลืมกดดับเบิลคลิกที่ตัวแผนที่ประเทศไทยที่เราได้ตั้งขึ้นมาก่อน นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น เทคนิคนะฮะในการที่จะสร้าง แผนภูมินะครับ แบบแผนที่ และเราสามารถเลือกดูเฉพาะเขตที่มีข้อมูลอยู่เท่านั้นก็ได้นะครับ หรือจะดูโดยรวมนะครับ หลายประเทศก็ได้นะครับ หรือมากไปกว่านั้นโลกก็ได้นะครับ นี่เป็นเทคนิคนะครับใน Microsoft Excel ในส่วนของ Excel 365 นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการประยุกต์ใช้ในหลาย ๆ วัตถุประสงค์นะครับพบกันใหม่ใน episode ต่อไป สวัสดีครับ